เอาสบายดี เอฟ ซี ของช่อง oud ditthavong มื้อนี้ก็เป็นมื้อดีพี่น้องสิย่างลงไปแคมป์ของพอดี มาเห็นงัวสิเกิดลูก <coughs> อยู่ครอบครัวแคมป์ของเลยพี่น้องเขาเจ้าก็ปลูกผักปลูกหยังอยู่แคมป์ของนี่เป็นงัวแม่สาวพี่น้องงัวแม่นางงัวหัวสาวเนาะออกยากเขาเจ้าว่า สองสาม ชั่วโมงล่ะตีนก็เริ่มปลอแล้วเนาะเอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะช่อง oud ditthavong ภาษาอังกฤษเด้อพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์นำกันเพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปก็มาลุ้นนำกันพี่น้องงัวแม่หัวสาวมันสิเกิดมาแล้วสิรอดหรือสิยังเนาะมาเบิ่งกันยาวๆเลยมื้อนี้ว่าเพิ่นสิได้ตัวผู้ตัวแม่อีกเนาะฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อให้กำลังใจเจ้าของงัวนะเพิ่นสิได้ตัวแม่ตัวผู้หรือสิรอดสิยังเนาะ
เราเลยเราจะชนะ
เมื่อยเมื่อยเบ่งเมื่อยนั่นละ <laughs> เพลียละ
เห็นหน้ามาลุกขึ้นวับหลด
เออแม่หัวสาวมันเป็นอันนี้นะโอ้พอเฒ่ามาเบิ่งบาดเดียวออกเลยดึงออกเลยเหรอพ่อเฒ่าซอยเพิ่นเลยโอ้ยคือว่านิ่งแท้น่ะโอ้เออยังยังยังพ่อเฒ่ายังยังยังดึงซอยเลยเป็นอะไรเออยัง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 เอ้ยออกซะเด้ทรมานหลายอืมเซ็ตให้เพิ่นดีกว่าเซ็ตเมื่อออกจากปากมันออกจากดังมาเห็นพ่อเฒ่านี่นี่เออเอาแพ้นะเซ็ตพอมันหายใจได้ก่อนเมื่อยแห้งแล้วแม่ก็ได้เด้เด้ตีงเลยเด้บ้านนี่หายใจได้แล้วหายใจได้แล้วโอ้คือสิตายเนาะออกมามิดอิ่มซิมอยู่เนาะโอ้ เออมันมีมีน้ำมันนั่นเด้เอ้ยเรียบร้อยแล้วเอาดึงดึงออกมันพอเท่ามันสิเต่งลูกมันฮะดึงสุดสุดออกแข้งมันนั่นตันอยู่ฮะดึงก้นออกดึงก้นออกเอ้ยเรียบร้อยบาทเลยอันเดอย่าเผาอันนั้นมีแต่เซ็ตเซ็ตก่อนเซ็ตก่อนพอเท่ามันสิเหยียบลูกมันฮะนั่นนั่นคันแม่เพิ่นได้เลียอะไรในนั้นเด้ <laughs> อันเด้ห้องแล้วแบบสัตว์ป่านะแบบบ่ได้บ่บ่แม่นแม่เลยบ่อยากห้องนะยันมีแนวนั้นแนวนี้มาเบิ่งมากินเด้อันอันนี้แม่เลียบาดได้ติงนึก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 โอ้สำคัญเลยเนาะก็เป็นห่วงอย่างเดียวเนาะพ่อตู้เพิ่นว่าเป็นห่วงยันมันนั่นเหยียบตีนเหยียบตัวโลกมันเนาะพอเป็นแม่หัวสาวเพิ่นเอาเกลือใส่นี่ก็เพื่อให้มันเลียพี่น้องเพราะว่างัวจะมักกินเกลือเนาะถ้าน้ำเมือกติดโตมันหลายมันก็จะบ่นานลุกนานย่างพี่น้องเสียวใส่น้ำแม่เพิ่นสิเหยียบกับปานนั้นพี่น้องก็ฝากกดไลค์กดแชร์อีกเทื่อนึงพี่น้องให้กำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อเอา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 
โอ้ย
อันเด้อันเด้ก็เป็นไปตามคาดเนาะเหยียบแท้ๆเนาะเพราะเป็นงัวแม่หัวสาวก็ประมาณ สามสี่ นาทีห้านาทีมันเลียแล้วก็เริ่มติ่งแล้วพี่น้องลูกก็เริ่มอยากลุกละเอาขอบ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 ใจ เอฟ ซี ทุกคนที่เข้ามาแวะมาชมเนาะถือว่าผ่านพ้นไปด้วยดีเนาะได้งัวทึกพี่น้องได้งัวตัวทึกลูกมันก็ถือว่าใหญ่เนาะไซส์ใหญ่เลยแหละพี่น้องเลยสำหรับงัวแม่สาวนี่เอ่อขอบขอบใจอีกเทื่อนึงเนาะพี่น้องผู้ใดเห็นคลิปแล้วบ่คักบ่แน่แล้วก็คอมเมนต์ใต้คลิปพี่น้องเพื่อเป็นการถอดถอนบทเรียนนำกันอันใดบ่คักเฮาก็เปลี่ยนแปลงอันใดคักแล้วก็ไปนำใช้พี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็เอาซ้ำนี่แหละพี่น้องมื้อหน้าพ้อกันใหม่สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี
ได้เบิ่งละ